นี่คือเอฟเฟกต์ Boss Metal Zone นะครับ ซึ่งเป็นความทรงจำในวัยเด็กของหลายๆคนนะครับ แต่บางคนอาจจะมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีกับมันนะครับเพราะคิดว่าเสียงมันนะบี้แบนแล้วก็แผดเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะปรับ Metal Zone ให้เสียงออกมาดีได้ยังไง อันดับแรกที่สำคัญที่สุดคือเสียง clean จากแอมจะต้อง headroom เยอะ ผมใช้ pickup humbucker อยู่นะครับ ดีดเต็มๆเนี่ยก็ไม่คลิป ถ้าเสียงจากแอมเนี่ย headroom มันต่ำดีดแรงๆ แล้วมันคลิปพอเรา boost gain เข้าไปซึ่ง Metal Zone ใน gain มันเยอะมากๆนะครับ มันก็จะไปชน headroom ที่แอมยิ่งชน headroom แล้วก็บี้เลเวลเนี่ยพยายามปรับให้เปิดกับปิดเนี่ยมันดังใกล้เคียงกันนะครับ ส่วน gain เนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ จะน้อยๆก็ได้ แต่ระวังว่าถ้าเยอะมากๆมันก็จะเริ่มแบนนะครับเริ่ม สำหรับผมในการปรับ Metal Zone เนี่ยผมจะเริ่มจาก low กับ high ก่อนนะครับ อยากได้ low เพิ่มหน่อยก็ขยับ low ขึ้นมา high ผมว่าน่าจะโอเคละแต่ตัวที่กำหนดว่าเสียงจะบี้หรือไม่บี้มันคือ mid ครับ mid ของ Metal Zone เนี่ยเราสามารถเลือกความถี่ได้แล้วก็ boost หรือ cut ได้ ถ้าเรา boost ความถี่ mid ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมจะรู้สึกมันกรอบๆนะครับ ผมมักจะ cut ลงมามากกว่า เยอะไปหน่อยเอาขึ้นมาหน่อย เราค่อยมาหาครับว่าเรา cut ความถี่ไหนดี มันมีเลือกให้ boost cut ได้ตั้งแต่ สองร้อย ถึง ห้าพัน เฮิร์ตซ์นะครับเราก็ลองหมุนไอเนี่ยลงมาต่ำสุด สองร้อย เลย ค่อยๆ กวาดขึ้นมานะครับ หาว่าชอบอันไหน ผมว่าผมชอบแถวๆนี้ แต่พอ cut mid ไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า high มันหายผมก็เพิ่ม high มาหน่อยนะครับ พอได้ลองเอา Metal Zone มาเล่นในปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดวิเคราะห์ดูว่าทำไมตอนนี้เราปรับแล้วเสียงมันไม่ดี ก็น่าจะจากตัวเราด้วยที่ยังปรับไม่ค่อยเป็นเพราะประสบการณ์น้อยนะครับยังไม่รู้ว่าเสียงดีคืออะไร Metal Zone เนี่ยมันปรับ character ย่าน mid ได้กว้างมันก็เลยทำให้เราหาเสียงที่เราอยากได้ไม่เจอปัจจัยที่สองผมคิดว่าเรื่องอุปกรณ์มีผลสำคัญมากนะครับเพราะว่าห้องซ้อมสมัยที่เราไปเล่นตอนเด็กๆเนี่ยอุปกรณ์มันก็อาจจะไม่ได้ดีมากโดยเฉพาะพวกแอมป์นะครับมันก็จะมักจะเป็นแอมป์ solid state หรือเป็นแอมป์ combo ที่ราคาไม่ได้สูงมากพอโตขึ้นมาเนี่ยผมมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ได้ลองเอา Metal Zone มาเล่นกับกีตาร์ดีๆกับแอมป์หลอดดีๆนะครับเสียงมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดเลยนะครับใครมีโอกาสก็ลองหา Metal Zone มาลองกันอีกสักทีนะครับผมว่ามันไม่ได้แย่เหมือนความทรงจำครั้งก่อนในอดีตเลยครับ